เชื่อโลดครับพี่น้อง บ่มีผู้ใดถูกใจเฮาไปหมดทุกอย่างดอกครับ รักกันในข้อดี และก็ให้อภัยกันในข้อเสียนะครับผม บ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบ บ่มีผู้ใด perfect ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว อย่าไปหาอิหยังที่มันเต็มร้อย อย่าไปหาอิหยังที่มันดีที่สุด อย่าไปหาอิหยังที่มัน perfect ที่สุด หาโลดครับพี่น้อง บนโลกใบนี้ล้วนบ่มีความ perfect อยู่ที่ว่าใจของเฮาจะเติมเต็มกับสิ่งสิ่งนั้นได้บ่ คนที่บ่มักเฮาเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มักเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาก็ถูกฝังด้วยความคิดด้วยความเห็นอยู่ข้างเดียวของเขานั่นล่ะ โดยที่เฮาบ่ได้ไปอธิบายอิหยังให้เขาฟังดอกนะครับ เฮาถูกตีตาไปแล้วว่าเฮาเป็นคนบ่ดีนะครับผม นี่ล่ะพี่น้อง บางเที่ยก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เขาดอก แต่เขาก็เว้าเว้าต่อกันมานั่นล่ะครับผม ถูกเกลียดชังกันโดยความที่ว่าแบบเว้าต่อๆกันมาว่าบักนี่บ่ดีจั่งซั้น บักนี่บ่ดีจั่งซี้นะครับผม มันก็เว้าแต่มุมมันนั่นล่ะ เฮาสิเฮ็ดดีปานใด เฮาสิทำความดีมาปานใด มันก็บ่เว้าถึงดอกครับผม คนที่บ่ชอบเฮาน่ะ ต่อให้เฮามีดีขนาดใด เขาก็ด่าเฮาอยู่ดี อย่าไปให้ค่า อย่าไปให้ราคาครับ กับคนพวกนี้ ปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับ ผู้ใดบ่ชอบเฮาจากน้ำลายของคนอื่น ก็อย่าไปโกรธเขาครับ ให้เมตตา ให้สงสารเขาให้มากๆ เพราะว่าพวกนั้นน่ะ มันหูเบา และก็ไร้สมอง ส่วนคนที่เว้าให้เฮาให้คนอื่นฟังนั่นน่ะ บ่ต้องไปเกลียดเขาดอกครับ ให้เห็นใจเขาให้หลายๆ เพราะว่าเขาแค่อิจฉาเฮาโดยบ่รู้โตแค่นั้นเอง คนพวกนี้มันก็ได้อยู่แค่ด้านหลังนั่นล่ะครับ มันบ่สามารถอยู่ด้านหน้าเฮาได้ดอก มันก็ได้แค่ตามหลังเฮาตลอดเวลา เป็นปกติครับของคนผู้แพ้มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เนาะพี่น้อง อย่าไปหัวซามันครับ ทำหน้าที่ของเฮาไป เฮารู้อยู่ว่าเฮาเฮ็ดหยัง บ่แคร์นะครับผม ใช้ชีวิตของเฮาไปโลด มันก็บ่แปลกดอกเนาะพี่น้องเนาะ สัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ ทุกคนอยากเห็นเฮาได้ดี แต่บ่มีผู้ใดอยากเห็นเฮาได้ดีไปกว่าเขาเนาะ ประโยคนี้มันก็บ่เกินจริงเท่าใดดอกพี่น้อง ฉะนั้นแล้วอย่าโอ้อวด จากยินดีอาจกลายเป็นหมั่นไส้ แล้วเติบโตไปเป็นความอิจฉาริษยา นี่แหละพี่น้อง มันก็คือคำโบราณว่านั่นแหละ ทำดีอย่าให้เด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน เห็นบ่พี่น้อง คำสุภาษิตโบราณเพิ่นเว้าไว้นะ ผมจำได้บ่เบิดหรอก ผมก็จำได้ประมาณนึง ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ นี่แหละพี่น้อง ทำในสิ่งที่เฮาทำ เฮ็ดแบบเงียบๆไปนะครับผม ถ้าประเจิดประเจ้อไปหลายเนี่ยแหละ คนเขาหมั่นไส้เอานะครับ ก็อย่างว่าเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามเขาบ่ได้ดอก เขาสิหมั่นไส้เฮาก็ได้ อย่างดีที่สุดก็ให้เขาหมั่นไส้โลด เฮาเฮ็ดของเฮาไปนี่แหละ เฮาก็บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดดอก ถ้าเขาอยากจะเดือดร้อน หรือว่าบ่สบายใจ หรือว่ากระวนกระวายใจก็ปล่อยเขาไปโลดนะครับ มันเป็นเรื่องที่ห้ามบ่ได้ดอก มันเป็นเรื่องที่เฮาบ่สามารถไปกำหนดได้แล้วนะครับผม ฝากเอาไว้ในเด้อ ชีวิตของคนเฮา มันก็มีแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง ยามมีชีวิตก็ให้อภัยกัน รักกันให้มากๆ อยากทำอิหยังก็ทำ แต่ก็อย่าทำให้กันเสียใจ บ่มีอิหยังแน่นอน บ่มีอิหยังตลอดไปดอกครับ เมื่อใดที่เกิดการสูญเสียหรือจากกันไป เมียก็ต้องมีชีวิตที่เหลือของเขา เขาต้องอยู่ให้ได้ ลูกก็ต้องใช้วันเวลาที่เหลืออยู่ เติบโตไปมีเส้นทางของเจ้าของ พ่อกับแม่จะดูแลเฮาได้โดนส่ำใดกัน มื้อหนึ่งก็ต้องหมดเวลาของเขา บ่มีอิหยังตลอดไป บ่มีอิหยังแน่นอน แล้วก็บ่มีอิหยังถาวร แม้กระทั่งชีวิต แม้กระทั่งดีหรือว่าชั่ว ชั่วทั้งชีวิตก็บ่มี ดีตลอดเวลาก็บ่มีเช่นเดียวกัน คนที่ว่าชั่วแสนชั่วก็ยังมีมุมดีๆ ไอ้ที่ว่าดีแสนดีก็ยังเคยผ่านชั่วมาคือกัน มื้อหนึ่งเฮาก็บ่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว มื้อหนึ่งเฮาก็ต้องจากไป มื้อหนึ่งเฮาก็จะบ่เหลือผู้ใด มื้อหนึ่งเฮาก็จะบ่มีผู้ใดที่จดจำเฮาได้ บ่มีผู้ใดนึกถึงเฮาแน่นอน ในวันที่เฮาได้จากไป เดี๋ยวเฮาก็จากกันแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ต้องแยกย้าย อยู่ให้มีความสุข อยู่ให้มีประโยชน์ อยู่ให้มีคุณค่า อยู่ให้เขารัก จากให้เขาคิดถึง บ่ต้องมาสนใจดอกครับ คำสรรเสริญ คำนินทา หรือคำด่าทอ มันก็เป็นเรื่องปกติของโลกไปแล้ว โกรธกันเฮ็ดหยัง เสียเวลา ถ้าโกรธแล้วก็รีบดับโกรธให้มันไวๆ หายโกรธให้มันไวๆ เพราะว่าเวลาที่เสียไปมันบ่เกิดประโยชน์ เกลียดกันเฮ็ดหยัง มันเสียสุขภาพจิตซื่อๆ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า อิจฉากันเฮ็ดหยัง เสียพลังงาน อย่าเอาเวลาที่อิจฉาริษยา เอาไปทำอย่างอื่นที่ดีกว่า เดี๋ยวเฮาทุกคนบนโลกใบนี้ก็ต้องจากกันไปแล้ว อย่างใดกะฝากเอาไว้แหน่เด้อ ชีวิตของคนเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เกิดขึ้นมาแก่งแย่งชิงดีกัน ผลสุดท้ายกะกลับไปสู่หม่องเก่าคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง กลับไปสู่สิ่งว่างเปล่าคือเก่านั่นล่ะครับ บนโลกใบนี้สอนให้เฮารู้ว่า อย่าเป็นคนดีจนเกินไปนะครับ บ่ใช่ว่าเฮาจะเป็นคนดี แต่เฮาก็บ่เคยเลวใส่ผู้ใดก่อน ผู้ใดดีมาข้าพเจ้าก็จะดีกลับ ผู้ใดร้ายมาข้าพเจ้าก็ขออนุญาตร้ายกลับเช่นเดียวกัน บนพื้นฐานของความแฟร์ที่แน่ๆ บ่เคยดูถูกผู้ใดก่อน แล้วกะบ่เคยไปกระทำผู้ใดให้เดือดร้อนก่อนคือกัน โยนหินมาข้าพเจ้าก็คงบ่โยนดอกกุหลาบกลับเนาะพี่น้อง โยนหินมากูก็จะโยนระเบิดกลับให้มึง มึงโยนอิหยังที่บ่ดีมา กูจะโยนอย่างที่บ่ดีกลับให้มึงไปร้อยเท่าเช่นเดียวกัน ผู้ใดดีมาดีตอบ ผู้ใดร้ายมาร้ายตอบ โลกใบนี้มันอยู่กับความจริง มันบ่ได้อยู่กับสิ่งที่เรียกว่าทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ ฝากเอาไว้แหน่เด้อพี่น้อง นี่ละดีบ่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ชั่วบ่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เป็นคนเท่าๆ ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับ โอเค แยกย้าย นี่ล่ะพี่น้อง มันก็เป็นแบบนี้ล่ะชีวิตของคนเฮา ถ้าเฮาเลือกที่จะแข่งขันกับสังคม เลือกที่จะสร้างเกราะป้องกัน อย่างเช่นว่าคนอื่นได้ กูก็ต้องเฮ็ดได้ อันเนี้ยมันบ่ บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง มันก็ดีอยู่ดอก แต่ประเภทที่ว่า อุ๊ย สังคมมีแบบนั้น มีแบบนี้ กูก็ต้องมีตาม กูต้องบ่น้อยหน้าเขา อันนี้มันก็เป็นการบังคับเจ้าของอยู่เด้พี่น้อง อย่างเช่นว่า เห็นเขามีรถคันงามๆ เห็นเขามีรถคันเท่ๆ ราคา สองสาม ล้านขึ้น อยากมีแบบเขา อันเนี้ย ถ้าเฮาอยู่ในขอบเขตของเฮา ถ้าเฮาอยู่ในวงเงินของเฮา แล้วเฮาซื้อได้ หรือว่าเฮาจ่ายได้ อันนี้มันบ่เป็นปัญหาดอกพี่น้อง อันนี้มันจะบ่ทำให้เฮาทุกข์ดอก แต่ถ้าว่าเฮาเกินโตขึ้นมาเมื่อใดนั่นล่ะพี่น้อง ปัญหามันจะตามมาทันที ปัญหามันจะตามมาจั่งใดวะติ ปัญหามันก็จะตามมาช่วงที่เวลาเฮาหาเงินบ่ทันนั่นล่ะ ปัญหามันจะตะ มันจะตามมาตรงนั้นล่ะ ตอนที่มีเงิน ตอนที่หางาน ตอนที่เงินกำลังเข้ามานั่นน่ะ มันก็โอเคไปทุกอย่างนั่นล่ะครับพี่น้อง แต่ลองคิดเบิ่งกลับกันเด้อครับ ตอนที่บ่มีเงิน ตอนที่งานหายไปนั่นเด้ เฮาสิหาเงินตรงใดมาใช้งวดรถเห็นบ่ครับ บ้านก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าซื้อบ้านก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับ มันเป็นหนี้สามสิบปีนะครับ หนี้สามสิบปีมันบ่แม่นน้อยๆนะครับ หนี้รถกับหนี้บ้านมันคนละรูปแบบกัน หนี้รถดอกเบี้ยมันตายโตนะครับ คำนวณเบ็ดเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหนี้บ้าน โอ้โห พี่น้องครับ ดอกเบี้ยมันลอยโตนะครับ ส่งไปส่งมาเนี่ยกลายเป็นว่าส่งแต่ดอกซื่อๆเด้อครับบัดนี้สามสิบปีเนี่ย ถ้าส่งส่ำเก่าส่ำเก่าไปเรื่อยๆ สิเฮ็ดอิหยังคิดให้มันดีๆเด้อครับเด้อ มันบ่แม่นแค่ สองสาม ปีหรือว่า สี่ห้า ปีเด้อครับ สามสิบ ปีครับผม เรื่องของการซื้อบ้าน ถ้าจะเฮ็ดเพื่ออวดสังคม เฮ็ดเพื่ออวดคนอื่นว่าเจ้าของเจ๋ง เจ้าของมีครบทุกอย่าง เพอร์เฟกต์ อันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวก ความสบายใจของผู้ที่จะซื้อเนาะครับ ถ้าคิดว่ามีปัญญาในการจะซื้อ จะผ่อนจะจ่าย แต่กะให้นึกถึงในช่วงเวลาที่หาเงินบ่ได้นำแน่ ว่าต่อไปเฮาสิจ่ายได้บ่ เฮามีเงินสำรองบ่ เฮามีเงินเก็บเพื่อจะมาโปะบ้านบ่ จั่งใดก็ฝากเป็นข้อคิดเอาไว้เด้อครับเด้อ มันก็เป็นปกตินี่ล่ะพี่น้อง เวลามีคนมาเว้าให้เฮา เวลาที่แบบเขามักเว้าพื้น เว้าเรื่องบ่ดี เรื่องต่างๆ ใส่ร้ายป้ายสีเฮาไป เวลาเขาได้ยินจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็ เขาก็เชื่อในคำพูดของพวกนั้น โดยเขาบ่ได้วิเคราะห์ โดยเขาบ่ได้มารู้จักเฮาเลย นั่น นั่นล่ะครับผม เฮาถูกตัดสินด้วยคำพูดของเขาไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกะเขาอยากรู้แค่นั้นกะให้เขารู้ไปครับผม ส่วนเรื่องอื่นเขาบ่อยากรู้นำเฮา เขาก็บ่มาถามเฮาดอกครับ คนส่วนหลายเนี่ยมักจะตัดสินเฮาจากคำเว้าของคนอื่นโดยเสมอนะครับผม เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่ามันเกลียดเฮาแล้วเด้พี่น้อง มันเกลียดเฮาแล้ว มันก็ตั้งกำแพงกับเฮาไว้แล้ว ถึงว่าเฮาอะสิดีกับมันขนาดใด มันก็บ่ยอมเปิดกำแพงนั้นเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเขาได้สร้างกำแพงไว้แล้ว พี่น้องคิดว่าพี่น้องต้องแคร์อยู่บ่ คนบนโลกใบนี้มีเป็นร้อยล้านพันล้านคนนะครับ บางคนบ่รู้จักเฮาเลยก็มี ย่างมาเห็นขี้หน้าเฮานี่บ่มักเฮาก็มีแล้วนะครับพี่น้อง มันบ่แปลกดอกครับเรื่องพวกเนี้ย บ่มีผู้ใดจะมักเฮาทั้งโลกคือกัน แล้วก็บ่มีผู้ใดสิเกลียดเฮาทั้งโลกคือกันนะครับ บ่ บางคนก็มักเฮา บางคนก็เกลียดเฮา เป็นธรรมดาของโลกนะครับผม เป็นธรรมดาอยู่แล้ว เขาอยากเกลียดเฮาก็ปล่อยให้เขาเกลียดไป เฮาห้ามเขาเกลียดบ่ได้ เขาจะฮักเฮาก็ปล่อยให้เขาฮักไป เฮาห้ามเขาฮักบ่ได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมของเฮาอยู่แล้วนะครับ มันก็มีอีหลีเด้พี่น้อง ชนิดที่ว่าหาเงินได้วันละแสนแล้วไปดูถูกคนอื่นจั่งซี้นะ นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าคนลืมตัวงัวลืมตีน ฉันหาเงินได้วันละแสน เพิ่นว่าเดะ โอ๊ย อีปึกใหญ่ มึงคิดว่ามึงหาเงินได้วันละแสนทุกมื้อซะติ บางมื้อมึงถึงบ่ นั่นล่ะ บ่ต้องไปดูถูกชีวิตของคนอื่นดอก งานมันก็คืองานนั่นล่ะ ต่อให้เป็นนายกหรือว่าภารโรงน่ะ ก็บ่มีสิทธิ์ไปดูถูกผู้ใดดอก เพียงเพราะว่าคุณมีรายได้สูงกว่าเขา เราทุกคนน่ะก็แค่คนทำงานหาเงิน เพียงเพราะว่าให้ที่บ้านมีอาหารกิน กินได้มื้อหนึ่ง กินได้สามมื้อคือกัน บ่แตกต่างกันดอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แตกต่างกันดอก อย่าเฮ็ดโตยโสโอหังอหังการหลาย ฉันหาเงินได้วันละแสน โอ้ย อีผากถังมึงเอ้ย ชีวิตของคนเฮามันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ชีวิตของเฮามันบ่ราบเรียบเสมอไปดอกครับ ชีวิตมันมักจะมีอุปสรรคอิหยังหลายๆอย่าง เข้ามาเป็นบททดสอบให้เฮาอยู่ตลอดเวลา นี่ล่ะครับพี่น้อง เขาถึงเรียกว่าการใช้ชีวิต บ่มีผู้ใดดอกครับที่ใช้ชีวิตแล้วปราศจากปัญหาในแต่ละมื้อในแต่ละเว็น เฮามักจะเจอปัญหาเข้ามาตลอดเวลา ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาจะรับบททดสอบนั้นไหวหรือบ่แค่นั้นเองครับ อย่าไปซีเรียสเลยครับ ชีวิตของเฮามันก็มีความทุกข์ปนเข้ามาเป็นธรรมดาล่ะครับ มีบททดสอบอิหยังหลายๆอย่าง อาจจะเป็นความโกรธอิหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็สร้างมันเถาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว มื้อใหม่มันก็สิขึ้นมา มันก็เป็นแบบนี้ของมันอยู่ตลอดล่ะครับพี่น้อง ทุกข์วิ่งเข้ามา เมื่อทุกข์ไปสุขก็เข้ามา มันก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่จั่งซี้ เป็นธรรมดาของโลก ฉะนั้นแล้ว อย่าไปคิดอิหยังมากมายเลยครับผม อย่าไปหาอิหยังที่มันมากระทบจิตใจของเฮา อิหยังที่มากระทบจิตใจกะให้คิดซะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้น แล้วมันก็เป็นธรรมชาติที่ต้องจากไปเหมือนกันนะครับพี่น้อง อย่าไปคิดอิหยังหลาย หลักการในการใช้ชีวิตมันก็มีส่ำนี้แหละครับ กินอิ่มนอนหลับ ทำใจให้เป็นสุขแค่นี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตของคนเฮามันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เฮาจะไปเอาใจใส่เกี่ยวกับปากคนมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกครับ เขามีปากเขาก็เว้าไป มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกไปแล้ว เขาอยากเว้าพื้นหรือว่าเขาอยากนินทาก็ปล่อยเขาเว้าไปโลดครับ เฮาบ่สามารถไปห้ามปากหรือว่าไปห้ามความคิดของเขาได้ สิ่งที่เฮาควรทำก็คือเอาเวลาของเฮาไปทำมาหากิน อย่าไปสนใจดอกครับพี่น้อง คนบนโลกใบนี้ เขามีปากเขาก็เว้าไป เฮามีหน้าที่ทำหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ อย่าไปคิดหยังหลาย เขาเว้ากับปากเขา เฮาเว้ากับปากเฮา เพราะฉะนั้นแล้วเก็บปากไว้กินข้าวดีกว่าครับผม อยากถามพี่น้องแต่ละคนว่าตอนนี้อายุเท่าใดกันแล้วนะครับ แต่ละคนพี่ๆแต่ละคนก็ อยู่ในวัยทำงานกันไปแล้วล่ะ ส่วนหลายเนาะน่าจะเป็นวัยทำงานหรือว่า วัยกลางคนกันไปแล้วนะครับผม ส่วนมากเด็กน้อยที่มารับฟังช่องนี้ก็ถามว่ามีบ่ก็มีครับ แต่บ่หลาย แต่ส่วนหลายจะ เป็นวัยทำงานซะมากกว่านะครับ ส่วนแรกๆที่ก่อนจะมาถึงวัยทำงานกับต้องผ่านช่วงวัยรุ่นวัยหนุ่มอิหยังกันมาก่อนเนาะ ช่วงนั้นก็ถือว่าเริ่มก่อร่างสร้างตัวหรือว่า เริ่มใช้ชีวิตกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พออายุมาถึง สามสิบ สี่สิบ ปีนี่ ประสบการณ์หรือว่าบทเรียน ผมเชื่อเลยว่าน่าจะหนากว่าพระไตรปิฎกเนาะพี่น้อง พระไตรปิฎกนี่หนาตึบเลยเด้อพี่น้องนี่แหละบทเรียนชีวิตของแต่ละคนที่ได้รับมามีทั้งดีแล้วก็บ่ดีนะครับ ปะปนกันไปนี่แหละพี่น้อง เขาเรียกว่าบทเรียนชีวิตหรือว่าเกมยาวนั่นเอง เกมชีวิตนี่เป็นเกมที่ยาวเติบอยู่ได้พี่น้อง แล้วก็มีจุดจบคือความตายเป็นเบื้องหน้านะครับ แต่ก่อนที่จะถึงความตายก็ใช้ชีวิตไปก่อนพี่น้องนะครับ บางคนบางคนโอ้ยมึงหาไปหยังกระดอกกระเดียแล้วเดี๋ยวมันก็ตาย เออ ก่อนมันสิตายเนี่ยมันบ่แม่นตายมื้อนี้มื้ออื่นเด้ มันก่อนมันสิตายนะพี่น้อง มันต้องผ่านอิหยังไปหลายเติบอยู่ ต้องใช้ชีวิตของเฮาไปหลายเติบอะ ส่วนเฮาสิสิ้นชีวิตเนาะ ส่วนเฮาสิเบิดลมหายใจนะครับ สำหรับผู้ใดว่าโอ้ยเงินบ่สองของสำคัญน่ะ เออ มึงหาอิหยังอยู่ซุมื้อนี่ ไอ้พวกที่บอกว่าเงินทองคือมายา ข้าวปลาคือของจริงน่ะ มึงหาหยังอยู่ซุมื้อนี่ เว้าเอาหล่อเว้าเอาสวยซื่อเนาะมึงนี่เนาะ นะครับพี่น้องมันก็มีหลายอยู่เด้ เว้าเอาหล่อเว้าเอาเท่ แต่ความเป็นจริงยังหาเงินอยู่นะครับ เว้าลอยๆนะครับ เงินทองคือมายา ข้าวปลาสิของจริงมันว่าหาเงินอยู่บ่ซุมื้อก็หาเงินแล้วเนาะ เว้าเอาหล่อเว้าเอาเท่ซื่อนะครับ ฝากเอาไว้นะเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งเนี่ยครับ พี่น้อง คนที่เฮาเคยซอยเหลือมันนี่ล่ะ บัดยามมีผลประโยชน์ มันก็เว้าดีนำเฮ็ดดีนำอันนั้นอันนี้ตลอด พอมันเสียผลประโยชน์แค่นั้นล่ะพี่น้อง กัดเฮาซ้ำหมานี่พวกนี้ นี่ล่ะ มันเป็นธรรมดาพี่น้อง ถ้ามีผลประโยชน์มันก็เข้าหา บ่มีผลประโยชน์มันก็ผลักไสไล่ส่ง ให้เฮาเป็นผู้ร้ายคือว่านั่นล่ะ เป็นจั่งใดล่ะ ฝากนั่นฝากนี่ไว้ให้เขา พอเขาขึ้นมาได้เป็นจั่งใด ดิ้นรนในหัวใจบ่ หัวใจมีไฟสุมเขาบ่เป็นจั่งใดซุมื้อนี่ แสดงหน้ากากเป็นผู้ดีจั่งซั้นจั่งซี้มาดคนรวยทุย กูไปเห็นมาคักแล้วล่ะ แหม ออกรถออกลาคือ ไปซื้อบ้านก่อนหำ ไปเฮ็ดบ้านให้มันดีก่อน ไปเลี้ยงพ่อแม่มึงให้มันดีก่อน ก่อนจะมาแขวะผู้อื่นนั่นน่ะ ฝากไว้คิดแน่กับคำว่าเราจะรวยไปด้วยกัน ทุย ชีวิตของคนเฮาซุมื้อนี้มันก็บ่ราบเรียบเสมอไปดอกครับพี่น้อง ถึงเฮาอยู่แบบบ่สนใจกับผู้ใด เฮาอยู่เฉยๆของเฮา มันก็มีคนเข้ามาเสือกในชีวิตเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปหัวซาแม่มันดอก เฮ็ดหยังก็ปล่อยให้มันเว้าไปโลด มันสิเว้ามันสิด่า มันสิโพสต์อันนั้นนี่ก็ช่างแม่มันเถาะ เฮาอยู่ของเฮาสบายใจของเฮา พี่น้องบ่ต้องไปสนใจดอก เฮามีดี เฮามีคุณค่าในตัวเฮา บ่จั่งซั้นมันบ่อิจฉาเฮาดอก มันเฮ็ดคือเฮาบ่ได้ มันก็นั่งเว้านั่งจ่มนั่งระบงระบายอยู่จั่งซั้นล่ะ ทำไมคนส่วนมากไปรับฟังคนตอแหล เพิ่นว่าเด้เพิ่นระบาย โอ้ย เพราะคนดีไง เพราะคนดี ดีแขก แดกขี้ บักควาย ว่าเจ้าของดีแล้วว่าคนอื่นชั่วนั่นน่ะ หลักคิดง่ายๆในชีวิตเด้อครับผม ถ้านำไปใช้แล้วชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นหลายเลยล่ะครับพี่น้อง เรื่องที่บ่น่าอายในชีวิตนะครับผม รถยนต์ก็บ่ต้องหรูก็ได้พี่น้อง ถ้ามันสามารถพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะครับ เสื้อผ้าบ่ต้องแพงนะครับผม ถ้ามันยังสามารถใส่มาทำมาหากินได้นะครับ อาหารก็บ่ต้องราคาสูงครับ ถ้ายังทำให้เราอิ่มท้องและก็ถูกสุขอนามัยได้นะครับผม ทรัพย์สินที่มีอยู่บ่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ เฮาหามาจากน้ำพักน้ำแรงของเฮาเอง นี่คือความภูมิใจของเฮา บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นดอกครับ เขาจะมีร้อยล้านพันล้าน นั่นมันเป็นของเขาครับ มันบ่แม่นของเฮานะครับผม คิดไปก็เฮ็ดให้เจ้าของท้อคือเก่านะครับผม เงินทองสำคัญบ่ก็สำคัญครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเงินทองก็คือความสุขนั่นเอง ผู้ใดสามารถสร้างความสุขให้เจ้าของได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆ นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ บางคนมีรถซุปเปอร์คาร์ บางคนมีเรือยอชต์ บางคนมีเครื่องบิน ถามว่าเขามีความสุขบ่ มันก็เป็นความสุขบางส่วนเท่านั้นเองสำหรับความสุขที่เป็นอามิสหรือว่าสิ่งของนะครับผม ความสุขที่แท้จริงนะมันต้องประกอบไปด้วยความสุขทางใจนำนะครับผม ฝากเอาไว้ในเด้อ นี่แหละพี่น้อง เคยถามกับเจ้าของบ่ว่า มีความสุขแล้วหรือยัง สบายใจแล้วหรือยัง กับการที่เฮาวิ่งตามความหรูหรา หรือว่าความศิวิไลซ์ที่เขาเอิ้นว่ามีรถ มีบ้าน แล้วก็มีเงินมีทอง นี่ล่ะพี่น้อง กะบ่ได้ว่ากันดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการ แต่พี่น้องก็อย่าลืมว่าสิ่งที่กำลังโหยหาอยู่ซุมื้อนี้ มันคือความสุขที่แท้จริงแล้วหรือยัง มันทำให้เราลำบากบ่ มันทำให้เราเกินโตบ่ อย่างเช่นว่าการที่เราซื้อรถแล้วมันมาเป็นภาระของเราทีหลัง เวลาเราหาได้มันก็สบายใจอยู่ดอกพี่น้อง แต่ในวันเวลาที่เราหาบ่ได้ล่ะ อันนี้ผมพูดในกรณีที่เป็นรถที่ราคาสูงกว่าปกตินะครับ ราคาล้านกว่าบาทนี่ก็บ่เท่าใดดอกพี่น้อง ล้านปลายๆก็บ่เป็นหยัง แต่ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ราคาสามสี่ล้านขึ้นล่ะ ต้องถามก่อนว่ามันจำเป็นกับชีวิตบ่ เราหารายได้เกิน เกินรายจ่ายบ่หรือจั่งใด ส่วนมากรายรับน้อยลงแต่รายจ่ายก็หลายขึ้นนะครับผม จั่งใดก็ฝากเอาไว้แหน่เด้อ บางเทื่อเราตามใจเจ้าของหลาย อิ เห็นอิหยังก็อยากได้ เห็นอิหยังก็อยากได้ไปเบิด จั่งซี้ก็บ่ได้เดะพี่น้อง ถ้าตามใจเจ้าของหลาย มันจะทำให้เราเดือดร้อนภายหลัง เฮ็ดอิหยังก็ต้องคิดก่อน เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราบ่แม่นเด็กน้อย บ่แม่นว่าอยากได้อิหยังก็ต้องเอา อยากได้อิหยังก็ต้องได้ อย่างน้อยน้อยเราก็ต้องมีการคิด การวิเคราะห์ การตรึกตรองเบิ่งว่าสิ่งนี้มันจะมีประโยชน์กับเราต่อไปบ่ หรือว่ามีโทษหลายกว่าประโยชน์ จั่งใดก็ฝากเอาไว้แหน่เด้อ สังคมบางเทื่อบ่ต้องหรูหราก็ได้นะครับผม มื้อนี้ก็มาพูดคุยกันเนาะครับ ถึงเรื่องหนี้สิน ถึงเรื่องที่เขาเอิ้นว่าเอามาสร้างมูลค่า หรือว่าเอามาอัปเกรดเจ้าของเอง นั่นก็คือรถราปลากระป๋องนั่นเอง หรือว่าบ้าน ที่ดิน หรือว่าทองคำ อิหยังก็ตามครับที่เว้ามานี่ อย่างเช่นว่ารถ ซุมื้อนี้รถที่ซื้อมาไว้ขี่มันก็มีรถอยู่หลายแบบ อาจจะเป็นรถเก๋ง รถ เอส ยู วี หรือว่ารถใช้งานอิหยังต่างๆนะครับ ถ้าอิหยังบ่พร้อมก็อย่าซื้อ สังคมทุกมื้อนี้ทำให้เราลำบาก บ่มีก็ได้ครับผม สำหรับเรื่องการซื้อรถซื้อรา ซื้อเท่าที่จำเป็นนะครับผม เซา ซื้อเท่าที่ไหว อย่าซื้อเพื่อเอามาเป็นเกราะกำบัง อย่าซื้อเพื่อว่าเอามาประดับบารมีแล้วยกเจ้าของขึ้นว่าเจ้าของนี่ดูรวยดูเท่ หรือว่าเป็นคนที่รวยขึ้นทั้งๆที่ยังผ่อนเขาอยู่นะครับ พอตกเดือนมาแล้วผ่อนบ่ไหวเริ่มแล้วนะครับ ความเครียดมันจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้าทำเพื่อเอาหน้าสังคมคิดดีๆนะครับ สังคมบ่ได้มาซอยผ่อนนะครับผม สังคมบ่ได้มาซอยผ่อน สังคมบ่ได้มาซอยหาเด้ คิดมันดีๆ เรื่องพวกเนี้ยถ้ามันทำให้เจ้าของลำบากแล้วก็อย่าไปเฮ็ดเถาะ รถมีหลายยี่ห้อ รถมีหลายรูปแบบ เลือกเท่าที่เราได้ใช้งานจริงๆ ซื้อรถมาเพื่อหยังครับ เอามาไว้เพื่อขี่แม่นบ่ครับ โทรศัพท์ซื้อมาไว้เพื่อหยังครับ เอามาไว้เพื่อเฮ็ดงานบ้าง เอามาไว้เพื่อโทรบ้าง นี่ล่ะครับ จุดประสงค์หลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่าง รถก็คือกันครับ จุดประสงค์หลักๆคือเอาไว้ใช้เป็นพาหนะเดินทางนะครับผม บ่แม่นเอามาไว้เป็นเครื่องบ่งบอกอิหยังทางสังคมนะครับ ว่าฉันรวยฉันนั่นฉันนี่ มันบ่จำเป็นดอกครับ ถ้าเราบ่พร้อมเราก็บ่ต้องซื้อ สังคมบางเทื่อก็ทำให้เราลำบากคือกัน ฝากเอาไว้แหน่เด้อ ชีวิตหลายๆคนหลายๆท่านก็ผ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนเราถ้าผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้แล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตามมาหาเช่นเดียวกัน อิหยังที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอนะครับ สิ่งดีๆคือกำไรของชีวิต สิ่งแย่ๆก็คือบทเรียนของชีวิตนี่ล่ะครับ บ่มีอิหยังที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกพี่น้อง บ่มีอิหยังที่ดีไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ ดีและชั่วปะปนกันไป มันก็แบบนี้ล่ะครับพี่น้อง มันบ่มีอิหยังร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับชีวิตดอก บ่มีดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บ่มีชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน ประสบการณ์ชีวิตเก็บเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เราบ่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เราสามารถใช้ชีวิตในวิถีของเราได้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเอาไว้ สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ช่างมันพี่น้อง เดินหน้าต่อไป